ทุกคนมีเป้าหมายของชีวิตแต่เราลืมอะไรไปบ้างระหว่าง<ม>ทางไปส,สู่เป้าหมายแม่มาไงเนี่ยนนสบายดีไหมลูกลืมกินข้าวําน้ำก่อนนะแม่ลืมกลับบ้านนนกินข้าวลูกไม่ทันแล้วแม่ไปแล้วลืมปรดน้ำต้นไม้ ลืมเก็บบ้านลืมใส่ใจลืมดูแลตัวเอง ลืมเรื่องเก่าๆลืมเวลาลืมความหวังของใครบางคน ลืมคนที่รักเราที่สุด

เป้าหมายในชีวิตอาจเป็นเพียงการทำให้ใครสักคนมีความสุขกระทิงแดง